ต้นละโ
อีญาเดียวเห็นหุงบ่สะเดะ
เห็นอยู่ผู้โลนผืนใหญ่อันโตใหญ่อยู่
สองยายคิดเบิ่งว่า เจ็ดสิบขึ้นยาเรียบแปดสิบขึ้นบ่ได้ใส่แว่นตาจากคน
หาซื้อว่าสิบอกว่าฝนสิ
บ่ได้ใส่แว่นตาจากคนเอาเบิ่งนั่นโทรศัพท์เบิ่งหนังสือ
แต่ว่ามันหนีแล้ว
คันเทียบเด้
แม่น
ฮอนดาฮอนดา
แม่นางผมดำปื้ออยู่เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
มันตกสามเมตรนี่แหละมันไม่เศร้าตกหรอก
เจ็ดสิบสองละ
ตก
แม่เรียบเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบสามปีนี้
แปดสิบสาม
ตกข้าวเดียว
เอานี่ละเอาแล้ว
ตรงเลย
แขวยังยังยังครบอยู่
อืม
<laughs> แขวยังยังครบ ซูซี่
<coughs> ยังหมดละยังออกตาโดนแล้วซีตาจี้มันนั่นแขวแมง
บาด
แขวแมงเลยออกตาโดนโคกออกไฟออกใส่เบิดแล้ว
มันเขียวม้าบอกให้ป้อนให้เบิ่ง
ออกสี่เหลี่ยม
แม่เจ็ดสิบสองเตี่ย
แมงแมงมันนั่นแหละ
ป้อนหน่อยๆโมโหอยู่เพิ่น
ยิงแขวว่ากันนะ
ยังเบิดเลยไหมเอายังดอกยัง
ยิงแขวนะ
ดอกเขาก็ออกไปแล้ว
บ่
<laughs> ยายยิงแขวว่ากันนะ นี่แปดสิบกว่ายัง ครบ <laughs> แว่นสายตาบ่ได้ใส่ถ่ายวิดีโออยู่
ยังอยู่ ยังเบิด
<laughs>
ใส่สายตากับหัว
ตาบ่เห็นหวงปานใดดอก
หัวได้เลยนะ หัวบักคัก หังพ่อมาได้
ลูกแม่ดี เป็นผู้นางหลานแม่ดีเป็นผู้ไทย
อืม
<laughs> เดี๋ยวสิแชร์ให้ลูกหลานแม่ดีไปน้อยเบิ่งสุคนนะครับ
เฮ็ดหนังวันนี้
<laughs> แม่ใหญ่เฮาเป็นได
แม่ยายรอนแปดสิบสี่ปี
แม่หลัว
อืม
แขวยังสุอันคือกันเด้อ
ยังจับแล้ว
ยังคือจังไรบ่ได้ไปดูแล้ว
เพิ่นน่ะพากันเล่นโทรศัพท์เบิ่งเด้สองยายน่ะบ่ได้ใส่แว่นตาเด้อครับเนี่ยสดๆนี่เจ็ดสิบกับแปดเอ่อเจ็ดสิบสามกับเจ็ดสิบสองกับแปดสิบสาม
ผู้ตานี่บ่นุ่งส่ง
อืม
เบิ่งวิดีโอเบิ่งอันคลิปหลาน
อืม
เบิ่งคลิปเหรียญบ่แม่นหลานดอกเหรียญ
อันบ่
เหรียญ
อืม
ถามหาแม่เอเด้
เบิ่งเหรียญเรารุ่นนี้เบิ่งเหรียญ <laughs>
พูดอะพูดอะยกขึ้นมาท่วมหัวพูดอะ
จะเฮ็ด จะเฮ็ดแม่
อืมแล้วต้นก็สิ
ลูกหลานมีดีเห็นแล้วก็มายามเพิ่นเด้อผู้ใดอยู่กรุงเทพอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ